สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนสำบายดี ที่เขามารับส้มซ่อง YouTube เซียนซาอุพาโชค มาเอามาติดตามหวย ออมสิน เมื่อวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมเนาะ หกสิบหกเข้า งวดที่แล้วมาเป็นได เอฟ ซี หมานบ่ เลขวิ่งรวดเฮา เลขเซียนซาอุเนี่ยมันสิเข้าแต่วิ่งรวดขยันเด้อ เอฟ ซี หน่วยสิบบนล่าง เราบ่ต้องไปบอกว่า ตัวละแสนตัวละห้าแสนหรอก เอฟ ซี จัดรถ จัดเลย เขียนสูงให้สองตัวกันนะ มันมามันที่อยู่หลักหน่วยหลักสิบตัวเขียนเศร้า นานๆที่ไปเป็นหลักร้อย รออีกจัก สองนาทีเนาะ เอฟ ซี ถ้าบ่ลงหลายดอกแค่หกนาที หมดแล้วมากก็เต็มเต็ม ไป เข้าเลขวิ่งเนาะ ออกสิบสี่ ว่าเลข ออกสิบสี่แล้วออกสี่สิบเอ็ด สิบสี่ไว้ ออมสิน งวดสิมานี่ จัดเต็ม แขกเรียนห้าว่างไว้ให้แล้วเนาะ เอฟ ซี จัดรถ เอฟ ซี เรียก มักตัวใดก็เรียกเอา บ่หลายสุดดอก บ่หลายสุดดอก เอฟ ซี เฮามักตัวใดก็จัดเลย เอาปากเตรียมปากกามาจดเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อจดเอาเด้อ อืม วันที่สิบหกหวยออมสินเนาะ สองตัวบนล่างค่ะ เอาให้ สองสี่สองเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ด สามตัว ห้าหกสี่ หกเจ็ดสี่ ห้าสองสี่ห้าเจ็ดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่เอาไปวิ่งลูดนะพี่ บ่ต้องไปว่า เลขตัวนี้หาล้านของล้านจัดรถนั่นนะสองตัวนั่นนะ สี่มัก วิ่งตัวใดเข้าไปเบิ้งสักวันก็ได้ ใน YouTube ของเซียนซาอุพาโซเข้าไปรถ เซียนซาอุก็บ่ได้ มี เอฟ ซี หลายดอก บ่ได้ดังดอก เมื่อจากชุดนี้แล้วก็สิหยุด จบ YouTube ลงแนวใหม่ เอฟ ซี เอ้ย หยุดแล้วเด้อ ประกาศหยุดละ แคปหน้าจอ เอฟ ซี เมื่อวันที่สิบหกนี่ เอฟ ซี เฮาอยากเล่นอย่างนั้นก็เข้าไปเบิ่งในช่องเข้าไปในเฟซ ในช่องคลิปเลี้ยวเด้อ <coughs> เฮาสิมีลง ให้เล่นอยู่ ย่อมๆเนาะ บ่เฮ็ดหลายดอกเอาน้อยๆ เซียนซาอุสิซื้อเอาดอกประเทศนี้ จุดคำนวณซื้อ เอาสุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี เฮาโชคหมานนำกันเด้อกับ หวยออมสินเฮา เฮงๆรวยๆ สวัสดีครับผม